มางาน Vogue Gala ครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับพี่โยเกิร์ต
รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ค่ะ โว้กจัดงานนี้ปีละครั้งใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้รับเชิญค่ะ
ครับผมอยากให้พี่อยากให้พี่โยเกิร์ตพูดถึงชุดในวันนี้หน่อย
ลุควันนี้นะคะ ชุดมาจากอาซาว่านะคะ เครื่องประดับบูการีค่ะ รู้สึกว่าอยากใส่ชุดผ้าไทยที่แบบว่าให้มันมีสีสันให้มันดูสนุกยกเลยเลือกลุคนี้
ครับผมรู้สึกยังไงบ้างที่ Vogue มาทำงานเกี่ยวกับผ้าไทยแบบนี้จริงจังเลย
รู้สึกดีใจค่ะที่แบบว่า Vogue เป็นนิตยสารหลักเรื่อง fashion อะไรอย่างเงี้ย แล้วเรามีนิตยนิตยสารหลักเรื่อง fashion ช่วยผลักดันเรื่องผ้าไทยที่มันอยู่กับคู่กับสังคมอยู่กับท้องถิ่นเรามานานก็รู้สึกว่า
ครับ
เออดีจังเลยที่มีคนที่แบบจริงจังกับเรื่องนี้จริงๆ
ครับผมสุดท้ายฝากผลงานกับแฟนๆหน่อยครับพี่โยเกิร์ต
ผลงานนะคะอ่าเร็วๆนี้ค่ะละครเรื่องลมเล่นไฟทางช่องสามค่ะ on air ปลายเดือนนี้แล้วฝากติดตามด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ